ร่วมกิจกรรมไลฟ์สดใน TikTok ยังไง
1,000 เหรียญ
ให้ได้คะแนนเปิดค่าการมองเห็นช่องตนเองและ
เหรียญยิง นะคะช่วยดันช่อง
ช่องของเพื่อน
ใครไม่มี
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 ออนไลน์นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำเทคนิคนะครับการเข้าร่วมกิจกรรมไลฟ์สดเพื่อนนะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะได้เขาเรียกได้ค่าการมองเห็นพวก engagement ต่างๆนะครับ เปิดการมองเห็นของตัวเอง เปิดการมองเห็นของเพื่อนนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มผู้ติดตามได้ด้วย เพราะว่าอะไร ถ้าวันนี้เราเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับกับช่องที่มีค่า engagement ดีๆ ค่า engagement ดีๆ ก็คืออันดับอ่ะให้ดูอันนี้นะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของอันดับอ่ะแต่ก่อนจะเริ่มต้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดใจนะครับ
ไปได้ค่ะถ้ากำลัง
กดคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ช่อง แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของเราใน TikTok ด้วยนะครับ เพื่อนๆอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ค่า engagement ของช่องดี เราดูจากตรงไหนนะครับหนึ่งเลยนี่อันดับนะครับ อันดับ
จะได้มาดูเราไลฟ์เยอะ
อันนี้สำคัญนะครับ เราอาจหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วสำคัญหมดเลย อันนี้คือก็ ลองจาก
พี่ชัยมาแล้วพี่ชัย
ช่องของตนเองด้วยนะครับ จากการที่เราเข้ามาทำกิจกรรม คืออะไรที่ผมเอามาสอนเนี่ยคือผมลองเล่นแล้วเนาะลองทำนะครับ แล้วมีความรู้สึกว่ามันใช่ แต่ว่าหนึ่งคือสิ่งสำคัญเลยเราห้ามทำผิดกฎชุมชน เพราะเมื่อไหร่ที่เราทำผิดกฎชุมชน เราจะถูกลดค่าการมองเห็น ทีนี้นะครับเมื่อเราทำผิดกฎชุมชน เราจะต้องทำอันยังไง อันดับแรกเลยให้เราเข้ามา ร่วมกิจกรรมไลฟ์สดในกลุ่มของ ช่องของเพื่อนๆเราที่มีหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ มีคนติดตามเยอะๆมีคนเนี่ยอย่างตอนนี้ของคุณตุ๊กกี้เนี่ยนะครับขออนุญาตนะครับเป็นสื่อในการถ่ายทอดความรู้เนาะนะครับ ก็เนี่ยนะครับมีคนติดตามวันนี้เนี่ยมีคนดูเยอะมากเนี่ยนะครับตอนนี้394 คน แล้วก็อันดับของช่องเนี่ยนะครับอยู่ที่ 20 ของประเทศนะครับ 20 ของประเทศนะเพื่อนๆ เราต้องมองก่อนนะว่าตอนนี้มีคนเล่น TikTok ในประเทศไทยเนี่ยน่าจะประมาณ 40-50 ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นมาที่อันดับที่ 20 ได้เนี่ย การที่เราเข้ามาเล่นในช่องนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่เราจำเป็นเลย ต่อมาคืออะไรนะครับ 1 ต่อมาคือเราต้องเข้ามาคอมเมนต์ เชิงสร้างสรรค์และห้ามคอมเมนต์ซ้ำๆนะครับ บางคน Copy วาง Copy วางนะครับ คุณจะถูกลดค่าการมองเห็นได้อย่างชัดเจน จะไม่เห็นณตอนนั้นนะครับ แต่ว่าพอมาอีกวันหนึ่งเนี่ยเราลงคลิปวิดีโอไปหรืออะไรลงไปเนี่ย เราจะมองไม่เห็นนะ
ที่ว่า
เราจะถูกลดค่าการมองเห็นนะครับอันนี้เราเข้ามาคอมเมนต์ตรงนี้เนี่ยนะครับขั้นต่ำให้ได้ 20 ให้ได้ 20 คอมเมนต์ ให้ได้ 20 คอมเมนต์นะครับซึ่งตอนนี้เขามีกิจกรรมเนาะ การคอมเมนต์การมีส่วนร่วมกับ TikTok อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราก็เข้ามาเล่นได้นะครับร่วมกิจกรรมได้ต่อมาอะไรที่มีสิ่งสำคัญต่อมาก็คือจะมีการโยนกล่องของขวัญใช่ไหมครับนี่ต่อมาก็คือจะมีการโยนกล่องของขวัญก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการโยนกล่องของขวัญสำหรับท่านที่มีงบประมาณและอยากมีผู้ติดตามเร็วๆนะครับพอมีผู้ติดตามเร็วเนี่ย ข้อดีคืออะไรถ้าเกิดว่าเราต้องการผู้ติดตาม 1,000 คนเพื่อมีปุ่มไลค์เนี่ยเห็นไหมครับคนเยอะมากเราโยนกล่องตรงนี้มาจะทำให้มีคนเนี่ยเขาเข้ามาอ่ะเรากดเข้าไปเรากดที่กล่องนะนี่ผมกดที่กล่อง นะครับ
คอมเมนต์คลิป
อ่ะเห็นไหมครับพอเรากดที่กล่องเนี่ยพอเราไปกดติดตามนะครับพอเราไปกดติดตามเขาเขาจะกดติดตามกลับเรามาถูกไหมครับเราก็ติดตามเขาเขากดติดตามกลับเรามา แล้วเรารอร่วมกิจกรรมรับเหรียญกดรับเหรียญตรงนี้ถ้าเรากดได้เราก็จะได้เหรียญตรงนี้เหรียญตรงนี้เอามาทำอะไรครับเหรียญตรงนี้เนี่ยพอเราได้มาก็เหมือนเป็นสมมติเราได้มา1เหรียญเราได้มา1เหรียญนะครับพอเราได้มา1เหรียญทำยังไงต่อผมกดออกมานะครับเราก็เอา1เหรียญเนี่ยนะครับมาโยน ต่อในช่องนะครับ
ช่อง
มาโยนต่อในช่องแบบนี้เห็นไหมเนี่ยที่เขาโยนดอก โยนใจมาโยนอะไรมาเนี่ยอันนี้คือเป็นการร่วมกิจกรรมการที่โยน การที่ทำโยนกล่องหรือว่าการให้ของขวัญเนี่ยกับผู้จัด ถือเป็นการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้จัดแล้วก็2คือเราจะได้ค่า engagement เปิดการมองเห็นด้วยเพราะว่าการที่เราโยนดอกไม้ลงไปเนี่ยมันเป็นการสนับสนุน TikTok ถูกต้องไหมครับกับการที่เราโยนดอกไม้นะครับสนับสนุน TikTok นะครับ
ไม่ได้
TikTok
ยอมรับความจริง
นะ TikTok แล้วก็ผู้จัดนะครับกับของขวัญกล่องของขวัญตรงนี้เนี่ย โยนไปเนี่ยอันนี้คือโยนให้ TikTok คุณได้เปิดค่าการมองเห็นชัดเจนมากเหมือนเป็นการยิงแอดไปในตัว
challenge เหยื่อ
นะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ก็จะละเอียดนิดนึงนะครับผมจะใช้เวลาแบบให้คุ้มค่าเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไปตัดต่อไปอะไรเงี้ยซ้ำๆได้เยอะแต่ผมอยากให้เพื่อนเข้ามาดูครั้งเดียวแล้วได้เนื้อหาสาระที่เอาไปใช้งานได้โอเคไหมนะครับอาจจะไม่จบในรอบนี้นะอาจจะมี EP ที่2เกิดขึ้นมาก็ได้นะครับเรื่องของการไลฟ์สดนะครับอ่ะโอเคพอเราเข้ามาคอมเมนต์เราคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือเราต้องเข้ามากดแชร์ กดแชร์ตรงนี้เราก็ได้คะแนนด้วยกดคอมเมนต์ตรงนี้เราก็ได้คะแนนด้วย ทุกอย่างเป็นคะแนนหมดเลยเห็นไหมครับมีคะแนนหมดเลยตรงนี้ก็ได้คะแนนเป็นเหมือนทุกอย่างเป็นคะแนนหมดเพราะฉะนั้นเราต้องเข้ามามีปฏิสัมพันธ์อยากเปิดค่าการมองเห็นเห็นไหมระดับที่19แล้วนะครับ อยากเปิดค่าการมองเห็นเราต้องรีบเข้ามา
ไว้เลยนะ
แล้วเราก็เข้ามาแชร์อันนี้ต่อมาเรื่องของการแชร์เรากดปุ่มแชร์แชร์ยังไงไม่ให้รบกวนคนอื่นก็กดแชร์นะกดปุ่มแชร์ไปนะครับ
เพราะเขาเข้าใจ
เสร็จแล้วให้เรามากดเนี่ยคัดลอกลิงก์ทำแค่นี้พอครับไม่ต้องไปส่งให้เพื่อนๆนะไม่ต้องส่งนะครับเป็นการรบกวนคนอื่นเขาผมเห็นหลายท่านอ่ะ กดปุ๊บแล้วก็ส่งมาส่งมาส่งมาเนี่ยเราก็กดคัดลอกไปนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นมาเป็นตัวหนังสือนะครับ
เล่นอย่างเข้าใจ
ว่าคัดลอกแล้ว ก็คือจบแล้วก็คือเป็นการคัดลอกแล้วแค่นั้นเองนะครับต่อมานะครับเนี่ยคัดลอกเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะครับคอมในคอมกับในนี้จะช้านิดนึงเนาะนะครับอ่ะต่อมา อีกอันนึงที่เราต้องทำคือเราต้องเข้ามาเคาะ จอเคาะใจส่งใจให้กับผู้จัดก็คือก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้
สอนให้สุด
เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม400,000 กว่าไอ้200,000 กว่านะครับ
ขายให้มันสุด
210โอเคอ่ะวิธีการกดยังไงให้เราได้คะแนนแล้วกดยังไงให้
ไปเลย
ผู้จัดได้คะแนนด้วยนะครับดูนะดูตรงนี้ดูตรงที่ผมเอาเมาส์วิ่งๆเนี่ย
ใน
เคาะไปเลยครับเคาะไป
ลงในลง TikTok
เคาะไปเคาะไปจนกว่าเคาะไปจนกว่านะครับจนกว่าจะขึ้นใจตรงนี้ใจตรงนี้จะมีประหลอดนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นประหลอดเนี่ยประมาณเนี่ยเคาะไปเลยครับเคาะให้เต็มเคาะให้เต็ม
เพื่อน ความคิด
เคาะ
ความติดตาม
จนจะมีรูป
เหลืออีก
เป็นรูปแบบดวงอันนี้เป็นรูปใจเดียวเคาะจนกว่าจะขึ้นใจแบบหลายๆใจเนี่ย ขึ้นใจแบบนี้หลายๆใจแปลว่าพอแล้วนะครับพอแล้วเราได้คะแนนแล้วแล้วผู้จัดก็ได้คะแนนแล้วมันจะมีเนี่ยอันนี้คือสำเร็จแล้วเราทำสำเร็จแล้วเราทำแค่นี้นะครับเนี่ยเราก็จะทำเราเข้ามาร่วมกิจกรรมประมาณนี้เราก็จะได้
7.5
เขาเรียกว่าเราก็จะได้ค่า engagement หรือว่าเปิดค่าการมองเห็นในช่องของเรามันสำคัญยังไงการเข้ามาร่วมกิจกรรมแบบนี้ TikTok เขาสนับสนุนให้เราเข้ามาร่วมกิจกรรมเพราะเขาทำมาเพื่อให้เป็นแบบนี้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นพอเขาทำขึ้นมาให้เป็นอย่างนี้หน้าที่ของเราคือเราก็ต้องเข้ามาร่วมกิจกรรมและเราก็ต้อง
ลูกโป่ง
ทำตามที่ระบบเขาสร้างขึ้นมาเป็นกฎชุมชนของเขา
พี่หลง
ทีนี้ในการที่นะครับในการที่
อุ้ยทุกคน
เราเนี่ยนะครับเข้ามา ทำกิจกรรมตรงนี้มันจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเวลาเราลงคลิปวิดีโอหรือว่าเราเข้าไปไลฟ์สดเนี่ยนะครับมันจะ
ได้เพื่อน
ถูกดันช่องถูกเปิดกล้าการมองเห็นซึ่งถ้าเราสังเกตโค้ชหรือว่าครูหลายๆท่านเนี่ยก็จะพูดแบบนี้หมดเลย
เจมาฮะ
จะพูดแบบนี้เลยว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแต่ก็จะมีหลายหลายท่านที่มีข้อโต้แย้งแต่จริงๆแล้วว่า ลองทำดูแล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงใครที่ลงคลิปวิดีโอแล้วไม่ค่อยมีคนเห็นนะครับลองมาร่วมกิจกรรมพวกนี้อย่างที่ผมบอกก่อนเข้ามาร่วมกิจกรรม ก่อนเข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อนๆอาจจะไปโพสต์ก่อนโพสต์เสร็จแล้วก็ไปกดคอมเมนต์เพื่อนเขาไปกด repost เขาเพื่ออะไรเพื่อเปิดค่าการมองเห็น อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เช่นกันส่วนเรื่องของการ repost เนี่ยก็ให้เพื่อนๆเข้าไปดูที่ช่อง TikTok ของผมได้นะครับผมทำสอน repost เอาไว้แล้วว่า repost ต้องทำยังไงนะครับ repost เพื่อนเพื่อนได้เปิดค่าการมองเห็นเราเองก็ได้เปิดค่าการมองเห็นด้วยเช่นกันเนาะนะครับ
8 เหรียญ
อันนี้ก็เอาเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการทำไลฟ์สดเนี่ยนะครับ
หงลอย
ที่เราต้องเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วทำให้เราได้คะแนนเปิดค่าการมองเห็นได้ engagement ได้อะไรต่างๆที่ TikTok เขาสร้างขึ้นมานะครับก็
คือคน นี้
ฝากเพื่อนๆเนี่ยลองเข้ามาศึกษาและลองเข้ามาเล่นนะครับไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้พลาดนะลองเข้ามาทำกิจกรรมดูนะครับแล้วก็ขอให้มีผู้ติดตามครบ 1,000 10,000 100,000 1 ล้านกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เทคนิคนะครับการ
ค่ะฟังนะ
ร่วมกิจกรรมในไลฟ์สดแล้วได้คะแนนทั้งผู้จัดและเราเปิดค่าการมองเห็นที่ช่องของเราด้วยนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนจบนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากกดใจนะครับ กดฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ ฝากติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอใหม่จะมาแนะนำไปแล้วครับ สวัสดีครับ